ในตลาดของน้ำน้ำผลไม้แล้วกันเนาะ ภาพรวมอะ ถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยสัดส่วนของการดื่มที่เป็นมะพร้าวอะเพิ่มขึ้นแต่จะเป็นตัวอื่นอะลดลง เพราะเหตุผลเพราะว่าน้ำตัวอื่นคนไทยเชื่อว่าผสมน้ำตาลเยอะ หลังจากโควิดมาเนี่ยคนไทยจะนิยมการดื่มน้ำตาลน้อยลงรักษาสุขภาพตัวเองมากขึ้นเพราะคนป่วยคนเสียชีวิตจากจากเรื่องโควิดเรื่องน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยเยอะขึ้น เทรนด์ภาพรวมของตลาดน้ำผลไม้ จริงๆแล้วเนี่ยสัดใน ratio อะมะพร้าวโตขึ้นมีการ growth ในตลาดค่อนข้างเยอะในแต่ละปี
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อาจจะเป็น ผมว่าต่อปีน่าจะมาสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ growth ขึ้นมา ตัวเลขที่แน่แน่นอนอะเรายังไม่ได้ detect มาแต่คิดว่าอาจจะช่วงปลายปีอาจจะแจ้งแจ้งตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าถ้าดูข้อมูลที่ได้มาจากยอดขายในห้างต่างๆตัวของรวมของมะพร้าวเพิ่มขึ้น อื่นๆลดลงบ้างนิดหน่อยครับ